สวัสดีครับ ผมเพื่อนใหม่เจ้า สิบสาม วาย ครับ ใช่แล้วครับเพื่อนใหม่ผมเองบนคอมเองนะฮะ ผมมีสองรหัสนะฮะเดี๋ยวผมจะให้สองตัวเนี้ยไปเปิดไข่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันกำลังตีกล่องกันอยู่ นะ บนคอมแบบ คือว่าคอมมันมีมันอยู่แรงเบรสนะ แถมมันมีตังตันละอันหนึ่ง ตังตันที่สปาเวอร์สปาเวอร์สปาสิที่สปา แล้วก็เหรียญเทคเวอร์มันมีอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ billion นะ ส่วน เหรียญแฟนตาซีของมันมีอยู่ สามร้อยสิบห้า million ไม่ใช่ billion ทุกคน สามร้อยสิบห้าล้าน ส่วนเจ้าตัวบนคอมมีเพชรอยู่ สิบสาม เก้าสิบสามล้าน เดี๋ยวเทรดลองเทรดไปหามาดูดิ เทรดตัวเองใช่ อ๋อ นี่นี่ไง อืมตัวที่ผม ซื้อมันมา อืมก็ไม่มีอะไรมากนะ มันก็เป็นตัวกาก โง่กระตุ้ยกระตุ้ย ทุย คือตัวนี้สิ ก็ว่าอยู่ทำไมมันตียากยะ โอ้โหแปลกหน้าถูกไหม กันซะโอ้โหโอ้โห จะอัดไปตะเก็บจะอัดไปตะอัดไหม อัดไม่ไปตะอัดเลยฮะ อ่ะเก็บรูปแบ็คเก็บรูปแบ็ค เก็บรูปแบ็คซะเจ้า เจ้าบนคอม ผมตั้งชื่อให้มันว่าออสการ์สองห้าห้าหกนะ ทุกท่านก็ว่าเมื่อกี้มีเสียงไอก็ขอโทษกันด้วยนะครับ
แดดจะไม่สว่างก้าวที่ไม่เอาอะไรมาอุบ
ถ้าเขาว่าเมื่อกี้มีเสียง
ไออยู่นึกจะให้กูเงียบได้ยังไงอะ
บนคอมไม่เคยเล่นนะบนเนี้ยแต่ผมเทรดสัตว์ให้มันละ เพชรผมก็ยุบเพราะว่าผมให้มันไปร้อยล้าน แบ่งตัวเองด้วยเฮ้ยเฮ้ยบนคอมอย่าเพิ่งซนมานี่ โอเคเลยไปสุ่มสัตว์กันเปล่า
นี่ใช้เปล่าเนี่ย ใช้ ส้ม
ไป ไป เจ้าสิบสามไม้ไปสุ่มสัตว์กันเถอะ เดี๋ยวมาให้มันกด teleport แป๊บนึงนะ โอเคตอนนี้มันกด teleport ไปละ ตาเจ้านี่ละ เฮ้ยหวัดดีเราตัวซ้อนกันเลยโอ้ยมีข้อเหมือนกันเลย มาถึงเวลาของเจ้าเบคอนละ เบคอนตัวนี้เอง อืมเจ้าชอบตัวนี้เลย ได้อะไรบ้างอู้ ได้แค่ หนึ่งเจ็ดจุดอู้ แต่เจ้าบนคอมไม่มี auto hatch นะ ก็อาจจะสุ่มยากนิดนึง ไปเจ้าบนคอม ไป เดี๋ยวไปตามเจ้าบนคอมไปที่ ไข่แฮกเกอร์กัน น้อง โอโต้ มันกำลังสุ่มนะตอนนี้ เราเปิด auto โอ้โหอีปี แล้วเราเสียงเราเสียงเราเสียง เราเสียงเราเสียง ลดเสียง เฮ้ ลดเสียงสิโฟย
กูดูเนี่ย
เออ เลย เออพ่อค้าไปสักทีเมื่อกี้เพิ่งซื้อพ่อค้ามาเสร็จด้วยนะ โอ้โห เกลือมากแต่บางคนแต่เจ้าบนเขาไม่มี auto hatch นะ ผมก็ต้องกดคลิกมาไปเรื่อยๆก็ต้องเช็คด้วย
ไม่รู้นะ คน
ขอโทษกับเสียงรบกวนนะทุกคน บอกแล้วไม่ค่อยฟังหรอกบ้านเนี่ย
พี่อ้อยเอา เกาเหลาหมดยังอ่ะ
โอเค ลองใหม่
เอาเกาเหลาไม่เอา
ตกใจนึกว่าได้มิติ เดี๋ยวแชทรอๆเลย กดว่าว เมื่อกี้เมื่อกี้พ่อค้ามิสเตอรี่มานะทุกคน เช็คทุกเครื่องฮะจังหวะนี้ ซูมขายไหน อือโห epic เปิดความ epic ทุกรอบ ไม่เอาแรนะเอาแค่ mythic กับ legend โอ้โห epic โอ้โห epic เหมือนเดิม
บอกเอาถั่วงอกดิบมาหน่อยนะ
ขอโทษกับเสียงรบกวนอีกรอบ โอ้ยอีปรี อีปริ epic epic ที่มาหลัวครับจังหวะนี้ ผมว่าตังค์หมดก่อน อืม เออ โอ้ยสุ่มสักที จะตังหมดก่อนไหมเนี่ย ในคอมอะห่วง เออรีเจน ในคอมได้รีเจนมาละ หนึ่งตัว สอง ตัว อีปลิก อีปลิกปิกปิกเลย โอ้โหอีปลิกเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง
หิวข้าวเห็นออกไปไง
โอ้รีเจน ว้าว
มาส่งถึงที่เลย
สุดยอด
เตรียมตังค์ น้ำอ้อยสองขวด
โอเคตัวขอโทษกับเสียงรบกวนอีกรอบหนึ่ง
น้ำอ้อยอร่อย แล้วก็ไอ้นั่นอ่ะ
ฮ่า
ไอ้กรอบๆสี่ชิ้นพอเราเดียวสี่พอ
วาย ปุ๊บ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 แล้ว วาย วาย เกลือล้วนๆ เกลือนี่รัวจริงๆเอาน้ำตาลบ้างดิ อยากกินน้ำตาล เออน้ำตาลมาแล้วครั้งหนึ่ง รีเจน มันสนจริงจัง อีบนคอมเกเงียบๆเลยเซ่ ก็เงียบทั้งวันเนี่ย มาบนคอมเมื่อจะสุ่มได้เบติก แล้วบนคอมมือถือก็ได้จะมิเตะโอ้โหตัวเดียวกันเลย ไหนสิตัวไหนโอ้โหเลย โอ้โหเลย อือหืออีปีกตัวนี้โอ้โหตัวเดียวกันอีกรอบหนึ่ง บนคอมอัดคลิปยังไงอัดไม่เป็น ถ้าเกิดว่าอัดได้ผมจะเอามาให้คนดูดูด้วย แฮกเกอร์แฮกคูน อะไรแฮกสกอตอล เอ้ยอีเปรก อีเปรกฉันเมื่อยเมื่อยแล้วนะ อือหืออีปริก โอ้จะบอกความตังจะหมดละ
จะไปรื้อตรงนั้นออกเอากระดาษอะไรไปอัด
ขอโทษกับเสียงรบกวน บนคอมแกนี่สอนจริงเลย อือหือ กลืนล้นๆเลย เพราะว่าตังค์มันหมดก่อนอ่ะอีบนคอมอ่ะมีแค่สี่ร้อยบิลเลียนเอง โอ้ตังค์บนคอมหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะครับ เออไปฟาร์มเลยไป ตังแกดูไม่ไหว ฮึม ฮึม โอ้ว้าวว้าว ได้เม็ดติกบ้างไหมเนี่ย มันของผมอัดไม่เป็นนะ สกอตทอร์ กับลิสติก อืมต้องใส่ โอ้ยลูกแบ็ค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  ลูกแบ็คเต็มเลยลูกแบ็คเต็มเลย ซูมเพลินเกินยังไม่เห็นเลยได้เมติกเลย มามามา เดี๋ยวให้เจ้า นี่ไปก่อนไปนี่ก่อน ไปเอ็กซ์ล็อกก่อน แล้วนี่มีมีจะไปเอ็กซ์ล็อก ขอตัวเรนโบว์หน่อย ฮะ ไม่ซูมก่อน ไปให้เจ้า ออสการ์แล้วก็สองห้าหกแป๊บหนึ่ง สองห้าห้าหก เดี๋ยวเทรดมันก่อน แกเอาตัวเรนโบว์ไป หายหมด หายหมดตัวฉันเลย อยู่หกตัว เอาไปตัวเรนโบว์ไป แล้วแกะไปทำน้ำพัตเตอร์ซะ อืมเทไปได้ละน่าจะสับเต็มแล้วมั้ง อู้เต็มเลย ให้มันมาเต็มเต็ม แต่ exclusive ไม่ให้นะจ๊ะ ฉันบอกว่า exclusive ฉันไม่ให้ จะไม่หรอจะไม่หรอหรอ ตึ๊บปุ๊บปุ๊บให้เจ้านี่ไปทำราปเตอร์บ้าง ให้มันไปทำราปเตอร์บ้าง มา หก มาอีกเก้าสิบเก้าอีกยี่อีกครึ่งชั่วโมงนั้นทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ อันนี้มันมีน้อย หนึ่ง อันนี้ก็มีน้อย อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอ่ะอีกสักตัวหนึ่ง มายี่สิบเก้านาทีเหมือนกัน รอให้มันทำไปเรื่อยๆก่อน เอ้ยไม่ได้ดิ เอาให้อีนี่แชร์ไปใหม่อีกรอบ มา งั้นแกเอาเจ้าเออ ไม่มีเรดบูลแล้วอ่ะ มีแค่เนี้ย จะมีแค่นี้จริงๆใช่ไหม งั้นแกเอาไป ที่เหลือแค่นี้ เอา โอเค
ตรงนี้ลื่นเหรอ
โอเค หมดตูดแล้ว สิบสามไม้หมดตูดแล้ว มาบนคอมไปทำไม ไม่ไม่พอ ไม่พอ มันไม่พอ แกมีไหม เนนบูแกมีสักสองสามตัวไหม โอ้สิบสองสิบสองเฮา อุ้ย ไม่ได้เลยโอ้ยหมดตูดแล้ว อ้าวแล้วห้าชั่วโมงก็ห้าชั่วโมง มันจะทันมา อืม อ่ะ เดี๋ยวแค่นี้ โอ้ทั้งตัวเหลืออยู่แค่นี้ ชิวไปดูมัน โอ้ย หมดตูดของจริง โอเคอันนี้อันนี้ โอ้ย แปดบิน ขอไปดูวิธีอาการอาชีพบนคอมก่อนนะครับทุกคนจะได้เอาให้ทุกคนดูเนาะ สรุปก็คือหาไม่ได้เลยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปมันนี้นี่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  ขอไม่ตัวลาไปก่อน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  สวัสดีมันไม่รักมากับมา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  สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ